สวยนะคะ คนทำ มาจากฮอลแลนด์นะคะ อ๋อที่ลายเส้นอุ๊ย ลมอาจจะเสียงดังนะคะทุกคน ลายเส้นเขาจะมีนี่อีกนะรูปร่างต่างๆนะคะ ลายเส้นที่ตัวเขาอะเนี่ย ก็จะมีรูปร่าง ทำมาจากทรายนะคะ ทุกคนเขาปั้นขึ้นมาจากทรายเนาะ แกะสลักเขาแกะสลัก บ้านเราจะแกะสลักหิมะใช่ไหมที่ไปแกะสลักต่างประเทศ แต่นี่เป็นต่างประเทศเขาก็มาแกะที่เดนมาร์กนะคะ ทำขึ้นจากทรายนะ นะคะ อันนี้ก็คือ รูปต่างๆทุกอย่างนะคะ ในนี้ เป็นทรายทั้งหมดเขาอธิบายถึง เกาะ กรีนแลนด์ หรือกอนแลนด์ นะคะ ของประเทศเดนมาร์กนะคะ เขาเล่าถึงประเพณีหรือวัฒนธรรมอะไรของเขาต่างๆนานานะคะ ของประเทศ ของเกาะกรีนแลนด์นะคะ สวยนะคะทุกคน สวยๆ ถ้ามีลมเสียงดังขออภัยนะคะทุกคน สวยมาก สวยมากๆเลย ปลาโลมา ปลาโลมา เหมือนจริงมากเลยอ่ะ อันนี้คนทำ คนสร้างจุดนี้ก็คือ ยู เอส เอ นะคะ มีปลาโลมา อันนี้อิงแลนด์เป็นผู้ตั้ง เป็นผู้ เป็นผู้ เป็นผู้ปั้นนะคะ ตรงนี้ จุดนี้ เหมือนของจริงมากเลย ผู้ปั้นคือฮอลแลนด์นะคะ ตรงนี้ จุดนี้ สวยงามมาก ใช่ สวยมากๆ โอมาก สวยมากๆ ผู้คนเขาเข้ามาชมนี่คือเสียค่าเข้าประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ผู้ใหญ่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เด็กๆเขาก็ลดหลั่นกันไปนะคะ อันนี้เหมือนเขาพายเรือคายักนะคะ มีผู้ชายนั่ง แล้วอันนี้เป็นเรือ เรือคายัก อันนี้เหมือนเป็นหมีนะคะ เป็น เป็นน้ำ แต่เขาไปทำรูปร่างเหมือนหมี วาสนาดีจังกี่คนที่จะได้เห็นของจริง โห โอมา โอมาก็พูดไปนะคะ นี่อันนี้จะมีเหมือนมีเด็กนะคะ มีเด็กนั่งอยู่ข้างบน เห็นไหมคะทุกคน ทำจากทรายนะ ตื่นเต้นตื่นตาค่ะ <laughs> ถูกใจโอมาภาพวาด ก็เหมือนกับชอบดู ใช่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 ค่ะ